สหภาพยุโรปจะล่มสลายภายในรุ่นของเรา คำคำนี้มันไม่ได้เกินจริงนะครับ เพราะในสหภาพยุโรปเองมีชนวนอะไรหลายอย่างที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นได้ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับหัวข้อนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นนักกลยุทธ์ธุรกิจและการตลาดให้กับองค์กรในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ที่ผมบอกว่าสหภาพยุโรปจะล่มสลายในยุคของเรา คำพวกนี้มันไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศในสหภาพยุโรปเองเนี่ยเขาไม่ได้รักกันมาตั้งแต่ต้น มันออกไปทางความเกลียดกันซะด้วยซ้ำนะครับ กว่าเขาจะมารวมตัวเป็นสหภาพยุโรปที่เราเห็นทุกวันนี้เขาผ่านสงครามกันมาเป็นร้อยๆปี ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกที่พวกเราคุ้นเคยกัน จะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง มันก็เกิดจากการขัดแย้งกันเองทั้งนั้น ซึ่งความเป็นยุโรปเดียวเนี่ยมันไม่มีจริง มันเป็นเพียงแค่แนวคิดทางการเมืองและเศรษฐกิจเท่านั้น เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกัน และแยกออกจากกันไม่ได้เหมือนที่หลายๆคนเข้าใจนะครับ เพราะถ้าเราไปดูหัวใจหลักๆอย่างเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่าสหภาพยุโรปเอง อนาคตค่อนข้างจะมืดมัว เพราะเขาผ่านจุดสูงสุดของตัวเองมาหลายปีแล้วที่ผมต้องให้ความสำคัญเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบนโลกเราสมัยนี้จะแพ้ชนะกันได้ เราใช้เศรษฐกิจเป็นหลัก และเศรษฐกิจที่ดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกาวที่เชื่อมให้กับประเทศในสหภาพยุโรปเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในวันที่เศรษฐกิจในสหภาพยุโรปมันแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกฎธรรมชาติของมนุษย์ นั่นก็คือว่าความขัดแย้งอะไรต่างๆนานามันจะโผล่ขึ้นมาทันทีครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับ ถ้าเราจะมองว่าความเหนียวแน่นของประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยมันจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโดยรวมของเขาครับ อย่างเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า จี ดี พี ของสหภาพยุโรปเขาเติบโตเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ในขณะที่เอเชียทางบ้านเรา เราโตกันอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และที่สำคัญแนวโน้มทางเอเชียของเรา มันมีพื้นที่ให้โตอีกเยอะ ในขณะที่ยุโรปเองเนี่ยเขาชนเพดานของตัวเองมาสักพักใหญ่ๆแล้ว หลายคนอาจจะมองนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ตัวเลขมันโตช้า มันคงไม่มีผลกระทบต่อชีวิตของคนทั่วไปหรอก ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะการที่เศรษฐกิจมันโตช้าเนี่ยมันซ่อนปัญหาลึกกว่านั้นเยอะ สภาวะที่ยุโรปกำลังเจอปัจจุบันเนี่ยเราเรียกสภาวะนี้ว่าเศรษฐกิจโตช้าแต่ต้นทุนชีวิตโตเร็ว ให้เราลองคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับว่ายุโรปเป็นภูมิภาคที่มีต้นทุนในการใช้ชีวิตที่สูงอยู่แล้ว ทั้งค่าแรงค่าพลังงาน ระบบสวัสดิการ และภาระของผู้สูงอายุ เมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจมันโตช้าเนี่ยมันจะทำให้เงินในระบบมันหมุนน้อยลง พอเงินมันหมุนน้อยลงเนี่ยรายได้ของคนทั่วไปมันก็จะโตไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีเงินในระบบที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้กับพนักงานในเรทที่สูงขึ้นจริงไหมครับ ดังนั้นผลที่จะตามมาเนี่ยก็คือว่ารายได้ของคนทั่วไปมันไม่โต แล้วถ้ารายได้มันไม่โต แต่รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะกระทบต่อปากท้องของคนทั่วไปไหมครับแน่นอนครับว่ายังไงชีวิตมันก็จะยากขึ้นอยู่แล้วถ้ามันยังเป็นต่อไปในทิศทางนี้เรื่อยๆเนี่ยยุโรปก็จะค่อยๆกลายเป็นภูมิภาคที่มีรายได้ปานกลางในขณะที่เอเชียโดยเฉพาะในจีนเกาหลีสิงคโปร์เวียดนามหรือประเทศอะไรต่างๆนานาในแถบบ้านเราเขาอาจจะสามารถวิ่งแซงรายได้ของคนในยุโรปในที่สุดก็ได้นะครับดังนั้นเราอย่าไปมองนะครับว่าเศรษฐกิจโตช้ามันเป็นเรื่องของแค่ตัวเลขเพราะในความเป็นจริงเนี่ยการที่เศรษฐกิจมันไม่โตมันจะมีผลกระทบต่อคนทั่วไปแน่นอนครับและถ้าเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างประชากรของยุโรปที่มันเกี่ยวเนื่องถึงความจำเป็นที่เขาจะต้องรับผู้อพยพมาเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในยุโรปอายุเฉลี่ยของแรงงานที่ขับเคลื่อนประเทศส่วนใหญ่เกิน สี่สิบ ปีทั้งนั้นและอัตราการเกิดของเขาเนี่ยก็ลดลงทุกปีส่วนคนเกษียณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทุกคนที่เกษียณเขาก็ได้รับบำนาญและสวัสดิการของรัฐซึ่งถ้าเรามองในแง่ของคนทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะรัฐสามารถดูแลประชาชนของตัวเองที่เกษียณได้แต่โครงสร้างประชากรของเขามันทำให้เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆต่อการบริหารรัฐโดยรวมครับเพราะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่ารัฐจะต้องจ่ายเงินออกทุกเดือนแต่คนทำงานเสียภาษีเนี่ยนับวันก็ยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้ระบบมันอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเองหรอกครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่รัฐจะต้องไปกู้หนี้มาเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงระบบสวัสดิการของเขาเพราะถ้ารัฐหยุดจ่ายเมื่อไหร่เนี่ยสังคมในยุโรปเกิดความโกลาหลแน่นอนอาชญากรรมจะเพิ่มประท้วงจะเกิดและความเชื่อมั่นในสถาบันของรัฐก็จะหายไปทันทีซึ่งสถานการณ์นี้มันใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นเพราะหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปเองที่เขาไม่สามารถสู้กับรายจ่ายพวกนี้และต้องไปกู้หนี้สาธารณะจนเกินตัวเลข จี ดี พี ตัวเองไปไกลอย่างอิตาลีเองหนี้สาธารณะของเขาก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเป็นประเทศกรีซเนี่ยหนี้ของเขาก็เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วและประเทศพวกนี้เขาจะต้องกู้หนี้ยืมสินมาเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้ระบบนี้มันยังไปต่อได้ แล้วเส้นทางที่จะออกจากจุดนี้เนี่ยมันก็มีอยู่แค่สองเส้นทางหลักๆหนึ่งก็คือจะต้องทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมันโตขึ้นให้ได้เพื่อที่จะให้รัฐเนี่ยมีตัวเลขทางภาษีมากพอและสองก็คือเขาจะต้องเพิ่มจำนวนแรงงานที่จ่ายภาษีให้กับระบบครับแต่ปัญหาก็คือว่าในยุโรปคนแทบจะไม่ค่อยอยากจะมีลูกมากนะและถึงแม้ถ้าเขาเร่งมีตอนนี้มันก็ยังไม่ทันการที่จะมากู้สถานการณ์ได้เพราะปัญหาที่เขาเจอตอนนี้มันต้องแก้เลยไม่ใช่ว่าจะต้องไปรอเด็กโตอีก สาม สิบสี่สิบ ปี แบบนั้นมันไม่ทันหรอกครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกเดียวที่เขามีในตอนนี้ก็คือการรับแรงงานต่างชาติและผู้อพยพครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆ คนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าประเทศทางยุโรปเขาไม่ได้อยากจะรับ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ การที่จะไปสนับสนุนให้คนมีลูก เขาทำมาเยอะต่อเยอะแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ผลอยู่ดี เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอัตราเกิดคงตัวที่จะไม่ทำให้ประชากรลดลงในระยะยาวเนี่ยมันคือเท่าไหร่ อัตราการเกิดต้องอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง คนต่อประชากรผู้หญิง หนึ่ง คนนะครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในยุโรปตอนนี้อัตรานั้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เท่านั้นครับ ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ได้ทุ่มงบเยอะมากที่จะพยายามแก้ปัญหาตรงนี้ แต่มันก็ไม่เป็นผลสักที อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาทุ่มงบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งประเทศเพื่อสนับสนุนให้คนมีครอบครัวและมีลูก เราจะมีลูกกี่คน รัฐก็จะให้ความช่วยเหลือตามนั้น เขาให้สิทธิ์ลาคลอดคุณพ่อคุณแม่รวมกันถึง ยี่สิบหก สัปดาห์ แล้วถ้าเราเอาเด็กไปเข้าเนอร์เซอรี่ รัฐก็ช่วยจ่าย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีการลดหย่อนภาษีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถึงแม้ฝรั่งเศสจะทุ่มเงินเยอะขนาดนี้ อัตราการเกิดของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คนต่อผู้หญิง หนึ่ง คนเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะครับว่ามันยังไม่ถึงระดับคงตัวที่ สองจุดหนึ่ง คนต่อผู้หญิง หนึ่ง คนครับ และสิ่งที่มันน่าตกใจไปมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวเลข หนึ่งจุดแปด คนของฝรั่งเศสเนี่ยมันคือตัวเลขที่สูงที่สุดในยุโรปแล้วนะครับ ประเทศอื่นๆอย่างสวีเดน เดนมาร์ก เยอรมนี อิตาลี สเปน โปรตุเกส เขาต่างก็มีนโยบายคล้ายๆกัน แต่มันก็ยังไม่มีประเทศไหนนะครับที่จะสามารถพลิกทิศทางนี้ให้มันกลับเป็นบวกได้ เพราะสุดท้ายเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนไม่มีเงินในการเลี้ยงดูลูก แต่มันคือคนรุ่นใหม่ไม่อยากจะมีลูกครับ มันเลยทำให้ยุโรปต้องมาถึงจุดที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ ที่เขาไม่อยากจะเผชิญที่สุด นั่นก็คือการเปิดรับแรงงานต่างชาติ และผู้อพยพจำนวนมหาศาลครับ เพราะเราลองคิดภาพตามนะครับว่าแรงงานเหล่านี้ไม่ใช่แค่แรงงานที่มาทำก่อสร้าง หรือแม่บ้านเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงภาคเกษตร โลจิสติก ร้านอาหาร โรงแรม ไปจนถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุด้วยซึ่งอะไรพวกนี้มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของสังคมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีแรงงานพวกนี้ระบบทั้งระบบจะสามารถหยุดชะงักได้ทันที อย่างในเยอรมนีเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขามีตำแหน่งงานว่างสูงมากที่คนยุโรปไม่อยากจะทำ ถ้าไม่มีผู้อพยพเข้ามาเติมเต็มเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าธุรกิจต่างๆพวกนั้นที่ยังขาดคน เขาจะต้องขึ้นค่าแรงที่สูงมากๆ เพื่อที่จะดึงคนมาทำงาน ต้นทุนทางธุรกิจก็จะพุ่งสูงขึ้น เงินเฟ้อก็จะตามมา และเศรษฐกิจก็จะเข้าสู่สภาวะชะงักทันทีครับ ถ้าลองนึกภาพง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าร้านอาหารในบ้านเรา โดยทั่วไปพนักงานจะมีค่าแรงอยู่ที่ราวๆสี่ร้อย บาทต่อวัน แต่จู่ๆถ้าเราไม่สามารถหาคนทำงานได้เลย จนเราต้องขึ้นค่าแรงเป็นวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึงจะมีคนมาทำงานเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าต้นทุนในธุรกิจมันจะพุ่งสูงมากแค่ไหนและผลกระทบอะไรพวกนี้พวกเราก็จะต้องเป็นคนรับทั้งหมดนะครับ ซึ่งนี่ผมพูดถึงแค่ในธุรกิจร้านอาหาร แต่ในยุโรปสิ่งที่เขากลัวเนี่ยก็คือว่าสภาวะที่เขาจะต้องเพิ่มเงินในทุกหย่อมย่าจนเงินเนี่ยมันเฟ้อทั้งระบบครับ ยุโรปเองเขารู้อยู่แล้วว่าการรับผู้อพยพมาเยอะขนาดนี้มันจะมีปัญหาต่อเขาแน่นอน แต่เขายังจะต้องรับอยู่ดี เพราะมันเป็นความจำเป็น แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นครับต่อมาสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของฉนวนที่คอยสร้างความบาดหมางให้กับประเทศในสหภาพยุโรปเอง นั่นก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศในสหภาพยุโรปครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันมีการเรียกชัดเจนว่า Rich Europe กับ Poor Europe นั่นก็คือยุโรปที่รวยกับยุโรปที่จน เขาแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนในเชิงของเศรษฐกิจครับ เพราะถ้าใครที่เคยทำธุรกิจส่งออกหรือค้าขายกับยุโรปบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่ามันมีเส้นแบ่งทางเศรษฐกิจที่ชัดมาก อย่างในยุโรปทางตอนเหนือ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก ประเทศพวกนี้จะเป็นประเทศที่รวย แข็งแกร่ง มีอุตสาหกรรมที่ดี มีเทคโนโลยี และส่งออกเครื่องจักรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นยุโรปใต้ อย่างอิตาลี สเปน โปรตุเกส กรีซ ประเทศพวกนี้กลับพึ่งพาการท่องเที่ยว เกษตร และแรงงานราคาถูกเป็นหลัก ซึ่งโดยทั่วไปมันอาจจะไม่ได้มีปัญหา แต่ทุกๆครั้งที่วิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย ประเทศในสหภาพยุโรปทางตอนใต้เนี่ย เขาจะล้มก่อนเสมอ และในเวลาที่เขาล้ม เขาก็จะต้องรอประเทศยุโรปเหนือเข้ามาอุ้มชู ตัวอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือว่าในปี สองพันสิบ ตอนที่กรีซล้มทั้งระบบการเงิน ประเทศที่จะต้องเข้ามาอุ้มชูเนี่ยก็คือเยอรมนี ฝรั่งเศส และกลุ่มประเทศทางตอนเหนือที่แข็งแกร่งกว่ามาก ประเทศพวกนี้เขาต้องปล่อยกู้เพื่อที่จะพยุงสหภาพยุโรป แล้วสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือว่ามันทำให้เกิดแผลในใจของคนในประเทศทางยุโรปเหนือ เพราะเขาคิดไงครับว่าทำไมภาษีของเขาจะต้องเอาไปช่วยประเทศที่บริหารผิดพลาดด้วย ทำไมเราต้องไปรับผิดชอบความล้มเหลวของคนอื่นซึ่งความคิดพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ย คนกรีก อิตาลี หรือประเทศทางตอนใต้ที่เขามีปัญหา เขาก็มองว่าพวกประเทศที่รวยเนี่ยออกกฎเข้มข้นเกินไป จนเขาจะต้องรัดเข็มขัดทำอะไรไม่ได้เลย มันเลยทำให้ประเทศเขามาอยู่ในจุดนี้ ซึ่งความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ฝังลึกมากๆ และนับวันเนี่ยมันยิ่งจะทวีคูณนะครับ และเราอย่าลืมนะครับว่าในสหภาพยุโรปเองเขาก็ยังมีประเทศอีกกลุ่มหนึ่งที่แตกต่างไปอีกขั้น นั่นก็คือประเทศยุโรปตะวันออกอย่างฮังการี โรมาเนีย บัลแกเรีย ประเทศเหล่านี้เพิ่งหลุดพ้นความเป็นคอมมิวนิสต์ได้ไม่กี่สิบปี ระบบทางการเมืองและวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันแตกต่างจากยุโรปทางตะวันตกเยอะมาก โดยเฉพาะฮังการีภายใต้การนำรัฐบาลของวิกเตอร์โอร์บานเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาขัดนโยบายของสหภาพยุโรปแทบจะทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน ผู้อพยพ หรือการคว่ำบาตรรัสเซียก็ตาม เขาขัดแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ เขาขัดมาเยอะมาก แต่ถึงแม้เขาจะขัดมากแค่ไหนเนี่ยสหภาพยุโรปก็ยังจะต้องจ่ายเงินเพื่อจะช่วยฮังการีทุกปีอยู่ดี เพราะถ้าฮังการีไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขากลัวนะครับว่ามันจะกระทบไปถึงประเทศยุโรปทางตะวันตกด้วย ซึ่งนี่มันสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าสภาวะของสหภาพยุโรปปัจจุบันเนี่ยมันคือสหภาพทางการเงินมากกว่าเป็นสหภาพทางอุดมการณ์ครับ ประเทศที่รวยก็จะต้องอุ้มประเทศที่จนกว่า ประเทศที่จนเนี่ยก็จะต้องยอมรับในกติกาของประเทศที่รวย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเชื่อมประเทศพวกนี้เข้าด้วยกันเนี่ยมันคือเรื่องของเงิน พูดง่ายๆเลยก็คือว่าใช้เงินยูโรเหมือนกันแต่เศรษฐกิจเนี่ยคนละชั้นเลยนะครับ ดังนั้นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กัดกินประเทศในสหภาพยุโรปมานานแล้ว ส่วนประเด็นต่อมาที่มันสำคัญมากๆแต่คนพูดถึงน้อยเนี่ยก็คือเรื่องของจุดอ่อนทางด้านโครงสร้างครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าระบบการตัดสินใจและระบบการเมืองของยุโรปเนี่ยมันอ่อนแรงและไม่ทันสมัยครับ เพราะสหภาพยุโรปมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะแข่งขันในปี เก้าสิบ ในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสงครามข้อมูล ยังไม่มี เอ ไอ ระบบของเขาที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็เลยยังได้ผล แต่ในวันนี้โลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขยับแบบ real time ระบบในยุโรปก็เลยไม่ทันคนอื่น เพราะเขาเนี่ยยังขยับโดยความรวดเร็วของระบบราชการครับ เพราะถ้าใครที่เคยทำงานกับหน่วยงานรัฐในยุโรปเนี่ยเราจะรู้ดีนะครับว่าขั้นตอนแต่ละอย่างมันจะมีการประชุม มันต้องมีเอกสาร ต้องผ่านการอนุมัติหลายชั้นมาก โดยเฉพาะในเยอรมนีเนี่ยระบบราชการของเขาแทบจะขึ้นชื่อได้เลยนะครับว่ามันเป็นระบบที่ช้าที่สุดในประเทศของโลกที่พัฒนาแล้ว และถ้าระดับประเทศมันซับซ้อนและชักช้าขนาดนี้เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในระดับสหภาพยุโรปมันจะซับซ้อนมากกว่านี้แค่ไหน เพราะทุกๆนโยบายเนี่ยจะต้องผ่านการเห็นชอบจากหลายๆประเทศพร้อมกัน ไม่ใช่ว่าเยอรมนีอยากจะออกนโยบายอะไร เขาก็สามารถออกได้เลย แต่จะต้องมีประเทศฝรั่งเศส อิตาลี สเปน และอีกสิบกว่าประเทศเนี่ยมาเห็นพ้องร่วมกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยยุโรปถึงตอบสนองช้าที่สุดเสมอนะครับ อย่างเรื่องของ เอ ไอ สงครามการค้า หรือแม้แต่ภูมิรัฐศาสตร์โลกใหม่ก็ตาม พอจีนกับอเมริกาเดินไปแล้ว สิบเก้า ยุโรปเพิ่งตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาแนวทางการรับมืออยู่เลยนะครับ ดังนั้นไม่บอกก็รู้นะครับว่าในการทำแบบนี้มันช้าเกินไป เพราะในโลกสมัยใหม่เนี่ยความรวดเร็วมันคืออาวุธสำคัญ ที่จะไม่มีไม่ได้ ผมก็เลยเชื่อนะครับว่าถ้าวิกฤตครั้งต่อไปมันรุนแรงขึ้นมากๆเนี่ยระบบในสหภาพยุโรปจะไม่สามารถรองรับแรงกดดันนี้ได้ และสุดท้ายเนี่ยทุกๆประเทศก็จะต้องเอาตัวรอด เพราะเขาจะต้องยึดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว เขาไม่มารอการตัดสินใจร่วมกันหรอกครับ ดังนั้นในนิยามของคำว่าล่มสลายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ล่มสลายเหมือนกับที่หลายๆคนคิด นั่นก็คือว่าบ้านเมืองต้องพังทลายแต่การล่มสลายในที่นี้มันเป็นการล่มสลายทางอำนาจบนเวทีโลกอย่างมีนัยยะสำคัญ เศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันยังจะไปต่อได้ แต่จะไม่มีแรงวิ่ง การเมืองของเขาก็ยังจะสามารถควบคุมได้ แต่เขาก็จะไม่มีเอกภาพและภูมิต้านทานวิกฤตต่างๆ ที่สำคัญคือคนยุโรปรุ่นใหม่เนี่ยเขาเริ่มจะเชื่อคำว่ายูเนียนหรือสหภาพน้อยลงแล้ว ดังนั้นเวลาที่เราพูดว่ายุโรปเขาจะล่มสลายในรุ่นเรา มันไม่ได้หมายถึงว่าทวีปนี้จะพังพินาศ แต่สหภาพจะไม่เหลือเค้าโครงอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ